กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ในที่สุดเว้ยทุกคนในสุดในสุด พี่ก็โดนปลดแบนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากโดนแบนเจ็ดวันเนาะทีเนี้ยมันต้องเล่าเหตุการณ์ก่อนวันนั้นน่ะพี่อ่ะจะอัดคลิป map Toilet Tower Defense นี่แหละ แต่ว่า เอ เอฟ เค กระโดดไว้ใน map Grow a Garden แล้วก็โดนแบนไปแบบงงๆนะครับ ซึ่งตัวละครที่พี่จะรีวิวคือ Titan Cryo Clock Striker นะครับ ตัวละครเนี้ยมัน rate ออกน้อยแล้วก็หายากด้วย ก็เลยกะจะมารีวิวนี่แหละ แต่ว่าอยู่ๆก็โดนแบนไป <laughs> เอาจริงๆนะ ตอนนี้มารีวิวก็รู้สึกว่าตัวละครมันก็เก่าแล้วอะแต่ว่านั่นแหละ เสียดายนะฮะ อย่างน้อยก็มีก็รีวิวก่อนละกันเนาะ ซึ่งตัวละครนี้ก็เป็น ultimate ตัวหนึ่งที่ rate ออกค่อนข้างน้อยเนาะ แล้วก็โจมตีแบบทะลุ ดี พี เอส สูงมาก แต่ว่าลูกเล่นอื่นๆเนี่ยคือไม่มีเลยเว้ย เป็นตัวละครประมาณ สาม สัปดาห์ก่อนมั้ง เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นโคโลเซียมใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้วเป็น Wasteland อันนี้ก็จะเป็นของเทศกาลก่อนเลย จริง ๆ ก็จะมีเจ้า Gamma Ray เนี่ย ตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเนาะ มันหายากมากเลย Gamma Ray Sniper แล้วราคาโคตรสูงเลย เอาเป็นว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปรีวิวใน End Raid ละกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้แบบไปไกลที่สุดหรือเปล่าเนาะ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมันมันแบบเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีอ่ะ เข้าใจความหมายปะมัน damage แรงตีทะลุ แต่ก็นั่นแหละครับ มันได้แค่ตีทะลุแล้วก็ damage แรง อย่างอื่นไม่มีเลยนะ หยุดเวลาเอยหรือแบบ คือปกติตัวละครนาฬิกามันควรมี skill พิเศษเพิ่มเติมเว้ย แต่นาฬิกาล็อตหลังเนี่ยไม่มีอะไรเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอทำการจัดทีมแป๊บหนึ่งนะ เออแล้วช่วงหลังเนี่ยพี่รู้สึกว่าซอมบี้ไททันทีวีอ่ะมันใช้ในการฟาร์มมันดีก็จริงเพราะมันใช้เงินน้อยใช่ไหม แต่เรื่องของอรรถประโยชน์พี่ว่าตัว The Golden Skibidi ดีกว่า slow รอบตัวการ stun ได้เยอะ แถม stun พวก toilet ได้ด้วย ก็ก็น่าจะโอเคกว่า ถ้าใช้ในการเขาเรียกว่าไง เอามา support เนาะจริงๆอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้คือ Star Force ที วี Man แต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยดีแต่ว่าต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ มันจะเป็นการแบบสแปมหินรัวๆ ลงมาหลายๆ อัน มันก็วางหินดักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าเอาไปโซโล่ก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เพื่อไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ละกันพอดีว่ารีบรีวิวรีบไป <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn บอลปะกิวไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูก ล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะ มีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วย อย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลยและยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะ สินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ สำหรับตัวละครเนี่ยนะครับใช้เงินในการลง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซึ่งในเลเวลหนึ่งนะครับก็ damage สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะ ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดหกห้า จะเห็นนะครับว่าตัวละครเนี่ยพุ่งไปตีเป้าข้างหน้าเนาะแล้วก็ขึ้นเลเวลสองเนี่ยใช้เงินแค่ สองพัน นะครับก็ก็ดูไม่ค่อยเยอะนะ ในฐานะที่เป็นตัวละคร ultimate เนาะมันดูไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าระยะยาวไม่รู้ พอเลเวลสอง damage เก้าพัน ระยะ ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดหก และใช้ สี่พัน ในการขึ้นเลเวลสามนะครับเลเวลสาม damage เพิ่มมาเป็น หมื่นหกพันห้าร้อย ระยะ ห้าสิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้ ห้าห้า ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ขึ้น สี่ เลเวลสี่ damage เป็น สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า แล้วก็ใช้เงินอัปเกรด หมื่นสองพัน ระยะนี่เท่าเดิมแฮะ เลเวลหก damage ห้าหมื่นสี่พัน ระยะ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็ใช้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ในการขึ้นเลเวลหก แต่พอเลเวลหกเนี่ยแปลก คือ damage ขึ้นมา เจ็ดหมื่น ก็จริง แต่ว่าระยะเนี่ยลดจาก หกสิบ เหลือ ห้าสิบห้า นะครับ cooldown เหลือ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ใช้ สองหมื่นสี่พัน ในการขึ้นเลเวลเจ็ดนะครับ เลเวลเจ็ดเป็นเลเวลสุดท้าย ซึ่ง damage เป็น แปดหมื่นหกพัน ระยะ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสี่ นะครับ ความแปลกของตัวละครเนี่ยคือเมื่อกี้เห็นใช่ไหม อยู่ๆมันก็ลดระยะการโจมตีไป อันนี้พี่ไม่เข้าใจว่าลดทำไมเว้ย อันนี้คือแปลกแปลกมาก คือตัวละครมันก็ไม่ใช่ เอ โอ อี อ่ะ มันเป็นแค่โจมตีทะลุเฉยๆเว้ย ส่วนพื้นที่ในการวางตัวละครนี่เลย วางต่อตูดกันได้แบบรัวๆรัวๆนะครับ ก็คือใช้พื้นที่น้อยมากๆ ไอ้พื้นที่น้อยมันดีนะ เวลาวาง buff มันก็ง่ายดี อ่ะ เดี๋ยวทำการสแปมวางตัวละครไปก่อนละกันนะครับผม วางสักประมาณนี้ละกัน แล้วก็วางตัว buff โอ้โห <laughs> จริงๆถอยมาอีกได้นะเนี่ย เพราะว่าตัว buff มันก็ยังครอบคลุมอยู่เนาะ แต่ช่างมันละกัน อ่ะ ทีนี้ก็วางสว่าน Cameraman จริงๆนะถ้าสมมติจะลงเอเลดอ่ะ พี่แนะนำว่า Chief Clockman จะดีกว่าตัวไททันสว่าน Cameraman นะครับ skill มันดีกว่า ถึงแม้ไอตัวระยะในการ buff ระยะจะน้อยกว่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับ มาทีนี้มาดูหลังมี buff แล้วกันสำหรับตัว Titan Cryo Clock Striker นะครับ ชื่ออ่านยากจัง Titan Cryo Clock Striker หลังจากได้รับ buff นะครับ เป็นระยะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown ยี่สิบห้า แล้วก็ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ damage เพิ่มเป็น หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อย ระยะ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง นะครับ ดี พี เอส damage ต่อวินะครับ ก็อยู่ที่วิละ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เนาะ ก็ถือว่าเยอะไหม ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยมันติดที่ว่า ลูกเล่นมันไม่มีเว้ย อารมณ์แบบเขาเรียกว่าไงอะ คือตัวละครดีๆ มันจะมีพวก skill พิเศษอย่างเช่น slow stun หรือจะแบบทำติดสถานะต่างๆเนี้ย พี่มองว่าพวกนั้นเป็น unique skill ที่ดีเว้ย แต่ตัวตัวเนี้ยมันโจมตีแบบ piercing ก็คือโจมตีทะลุเป็นแนวตรง ถ้าศัตรูไม่เดินเป็นแนวตรงก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วอะ อ่ะเดี๋ยวพี่ทยอยวางตัวละครก่อนละกันเนาะ แต่ก็อยากรู้นะว่าจะไปได้สักกี่ wave เว้ย แต่คิดว่าน่าจะไปได้เกินร้อย ร้อยสิบร้อยยี่สิบอะถ้าแบบไม่ auto นะ น่าจะไปได้ไกลอยู่ แต่ก็ไกลไม่มาก เพราะมันโจมตี คือโจมตีแรงอะไปได้ไกล แต่ว่ามันโจมตีแบบเป้าหมายทะลุอะพอ wave หลังๆมันจะมีพวก guard toilet ไอ้พวกนั้นที่วิ่งเร็วอะทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้พวกนั้นก็คือซิ่งไปเลยจ้า ทีนี้เงินทั้งหมดใช้เท่าไหร่ก็ในการวาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวก สองพัน บวก สี่พัน บวก เจ็ดพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นสองพัน บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็บวก สองหมื่นสี่พัน ใช้รวมๆนะครับก็ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาจริงๆถือว่าน้อยนะ ในบรรดา Ultimate เนี่ยตัวละครนี้ถือว่าน้อยเลย เพราะหลายๆตัวละครเนี่ยจะใช้ประมาณหลักแสนนะครับ หลักแสนบวกๆเลยอย่างเช่น Titan Glacier ที วี Man หรือถ้าจำไม่ผิดอัปเกรด Titan Drill Dragon เนี่ยก็ตัวนี้ก็ตัวแพงเหมือนกันนะ คือพี่มองว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเหมือนกับตัวกึ่งๆกลางเกมซะมากกว่าว่ะ แบบอ่ะต้นเกมก็ใช้เงินเยอะก็ลำบากนิดนึง แต่กลางเกมพอได้เพราะ late game เนี่ยลำบาก เพราะงั้นตัวนี้นี่ไม่ค่อยจะอวยสักเท่าไหร่ว่ะ แต่มีได้นะ มีสะสมได้ เพราะเป็นตัวละครหายากก็สะสมได้ เนี่ย ดูดิ wave แค่ หกสิบเจ็ด ก็เริ่มมีโอกาสที่แบบทยอยหลุดแล้วนะ ขนาดมีพวก toilet ติด stun ด้วยติด slow รัวๆเนี่ย ดีไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้องกดหยุดเวลาแล้วหยุดเวลาเพื่อเพิ่ม damage คูณ สาม แต่จริงนะ พี่ว่า สอง ตัวเนี้ยคล้ายกันว่ะ Foreign Clockman กับไอตัว Titan Cryo Clock Striker เนี่ย ดูดิ ระยะ หกสิบ เท่ากัน แต่จะต่างที่ damage กับ cooldown เออ เข้าใจได้นะ มันควรต่างเพราะว่าตัวหนึ่งเป็น godly ตัวหนึ่งเป็น ultimate เนาะ อ่ะ พี่ว่าเดี๋ยวเรากดหยุดเวลาดีกว่า <laughs> ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวมีโอกาสที่บ้านจะแตกสูงนะครับ กดหยุดเวลา แต่ก็เคลียร์ wave เร็วนะครับ ด้วยความที่ตัวละครมัน damage แรงเนาะ wave แปดห้ายังชิลอยู่ เอ้า เอ้า เดี๋ยวนะ เอ๊ะ คือมันไม่มีตัวหลุดสักตัวนะเว้ยทุกคน อีกแล้วเนี่ย เอ้ย มัน มัน พี่ว่าช่วง wave เนี่ย ช่วงแปดห้าถึงเก้าสิบเนี่ย มัน มันสามครั้งแล้วนะ ตั้งแต่พี่อัดคลิปมาเนี่ยคือครั้งที่สามอะนะ ทำไมมันบ่อยจังวะสามหรือสี่นี่แหละ โคตรบ่อยเลยตรงเนี้ย งง งงมาก ที่งงคือทุกคน get get ป่ะว่า damage อะมัน มันเยอะนะ พี่ว่ายังไงก็เคลียร์ทัน แล้วช่วง wave แปดสิบกว่าๆมันไม่มีอะไรที่แบบ ที่จะเคลียร์ไม่ได้เว้ย damage มันทันอยู่แล้ว ก็เลยไม่เข้าใจว่าบ้านแตกได้ไงเว้ย อันนี้ อันนี้งง <laughs> อันนี้งงมากเลย เมื่อกี้ลองสังเกตดูนะครับ ลองย้อนกลับไปดูก็ได้ มันยังไม่มีจุดที่ตัวละครหลุดเลยถ้าหลุดใช่ไหมจริงๆตัวละครต้องหันไปตีข้างหลังเว้ย แต่ก็ยังไม่มีตัวไหนหันไปตีเลย แปลกมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวตัวโคลอสเซียมแล้วกันนะครับ ตัวละครที่เหลือเนาะก็ godly ส่วน Celestial เนี่ยน่าจะหาไม่ได้ จริงๆมีแกมมาเลอันนี้ก็ถ้าหาได้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีคนขอเยอะพอสมควรเนาะ มันมันดูโหดแหละ แต่มันราคาแพงแล้วก็หายากมากเลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม